สวัสดีครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู รถที่อู่เสี่ยจูเนียร์ครับที่พร้อมเอาไปใช้งานนะครับ มีรถอะไรบ้างมาดูกัน ที่ท่านเห็นเดี๋ยวพาเดินดูก่อน จะมีหัวปลาดุกฟูโซหัวปลาดุกฟูโซไฟเตอร์ โอ้สมัยก่อนขายดีมากครับตัวนี้ แล้วก็เมก้า แปลงหน้าเป็นโดมิเนก้าดินด่วนได้กล่าวเอาไว้โดมิเนก้า แล้วก็ โดมิเนเออไม่ใช่อันนี้เมก้าครับห้าร้อยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา แปดแสนสามหมื่น บาทครับ พร้อมชุดแต่งอย่างนี้เลยครับ แปดแสนสามหมื่น บาท ถ้าเป็น แปลงหน้าตัวนี้เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ก็น่าจะอยู่ที่ราคา เก้าแสน บาท ถ้าเป็น แปด อี ก็น่าจะอยู่ประมาณ แปดแสนสามหมื่น บาทครับ เอ้ยไม่ใช่ เก้าแสน บาท ถ้าเป็นแปดถ้าเป็น แปด อี ถ้าเป็น แปลงหน้าก็ เก้าแสนสามหมื่น บาท ถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่มาแล้วนี่ ตัวนี้ เจ็ด อี ตัวนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ มาคุยกันเลย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ เจ็ด อี เมกา ตอนเดียว นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ มิซูไฟเตอร์ หก เอ็ม หกหนึ่ง ก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสน ห้าหมื่น บาทครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับตัวนี้ ถ้า หัวปลาดุกตัวนี้ หก เอ็ม หกศูนย์ ก็อยู่ประมาณ แปดแสน ถึง แปดแสนห้า นะครับตัวนี้หัวปลาดุก โอ้แต่ก่อนขายดีมากเลยสามปีสี่ปีที่แล้วกับไฟเตอร์เนี่ย เดี๋ยวไปดูล็อกกี้ครับอีกคันหนึ่งล็อกกี้ ล็อกกี้ ราคา เอ่อ เมื่อวันนั้นผมถามเสี่ยจูเท่าไหร่ล็อกกี้ ทำภายในให้พร้อมนะแปดแสนหรือเปล่าแท็กซี่ไทย แต่คันนี้สวยนะคันนี้ล็อกกี้คันนี้ ภายใน วี ไอ พี นะครับ นี่ภายในสวยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ใช้ได้เลยตัวนี้เครื่องดีมาก สตาร์ทติดนะเนี่ย เครื่องนิ่มกิ๊บครับ กระบะสามเมตรหกสิบครับ ภายใน วี ไอ พี ตัวนี้ก็จะเป็น เจ โอ เจ็ด อี ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ฮัลโหลสร้างเต๋า ไฟตาบ่ อืมแสดงว่ามันถือน้ำ เนี่ย มันขามันกระพริบเองเขาจะว่าขอเหลียกมันเลย ขอเหลียก <laughs> ครับผมครับครับครับ เขาโทรมาบอกว่าดราก้อนบอลกับไฟไฟกระพริบ ไฟเลี้ยวกระพริบเอง มันเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะที่อยู่บ้านเต้ไม่รู้เป็นไร ไฟรั่วมั้ง เอาลืมดับรถเอา นี่ฝั่งนี้ก็จะ แถมแปะยิ้มให้ครับ ฝาครอบ กันชน กระจังหน้า นะครับใต้ตา ไฟสองชั้นกระจก เอ๊ะวันนั้นผมถามแปดแสนหรือเจ็ดแสนกว่าบาทนี่แหละเจ็ดแสนแปดหรือแปดแสนนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเชสซีไทยครับ โอ้แอร์เย็นด้วยนะ อ่ะ มาดูเจ็ด เจ็ด อี คันนี้ คันนี้ เจ็ด อี ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับแคสซีแท้ครับ อู้ขายอย่างกับแคสซีไทยเนาะ นี่ครับ สีน้ำเงินแก้ว ถ้าจะเพิ่มชุดแต่งก็ฝาคงฝาครอบก็ ก็ได้ครับแต่ต้องเพิ่มตังค์นะครับผมเพราะว่าขายราคาต่ำมากครับคันนี้ เจ็ดแสนห้า เอฟ ซี เก้า เจ จูเนียอะไรแต่งนะครับ นี่ก็เป็น เมกาอีกตัว เมกา แปลงหน้าครับตัวนี้ ถ้าเป็น เจ็ด อี เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ เก้าแสน นะครับ ต่อรองต่อรองมาต่อกันได้ครับต่อรองกันได้ อันนี้ก็เป็นโรบอคอปครับ สี่ เอช เค ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ขายแล้วโรบอคอปเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตัวนี้ขายแล้วครับ รอลูกค้ามาเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับลูกค้ากำลังกู้เงินอยู่ มัดจำไว้แล้ว คันนี้จะเป็น เครื่องเอ้ย หก เอช เค นี่โทษครับเครื่อง หก เอช เค ตัวนี้ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ หก เอช เค นะครับ นี่นี่แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้ครับถ้าทำแบบตัวนี้ก็ได้ นี่ตัวนี้ขายไปแล้ว ทำทรงนี้ก็ได้ใส่คอก สี่ เอช เค นะครับตัวนี้ หัวเดี่ยว ใส่คอกขนข้าวให้ด้วยครับ ทำได้ดีทำได้ดี สี่ เอช เค นี่ครับ กระจังหน้ากันชน ไฟเลี้ยวผมจะไปเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะคันของผมอ่ะ นี่ สี่ เอช เค พวกนี้ก็ราคาแปดสิบห้าครับ หัวเดี่ยว แล้วก็เป็นโดมิเนเตอร์โดมินิก้า พวกนี้ขายแล้วนะครับกระบะตัวนี้จะอยู่ที่สองเมตรสามสิบครับ ความยาวสี่เมตรนะครับสังเกตดูกระบะจะโผล่จากหัวนะครับ เขาจะเอาไปขนอ้อยครับขน การเกษตรนะพวกมันพวกอ้อยนะครับกระบะใหญ่มาก เอฟเลยอ่ะ ใหญ่ ถึกมากครับ นี่คันหนึ่ง เขาสั่งไว้ทั้งหมดสี่คัน กระบะใหญ่มาก นะครับอยากได้คันไหนก็แวะเข้ามาดูได้ครับอูเสียจู นี่ก็มีหัวเชสซีผมรีวิวไว้บ้างแล้วแหละ นะครับมีหลายตัวใครอยากได้ตัวไหนก็เข้ามาเลือกเอา อยากจะได้แบบสั่งต่อก็ตามสเปคสีตามสเปคครับตามใจเลย นะ ขอบคุณครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นี่ด้านหลัง ด้านหลังสวยๆเลย ศูนย์แปดหก สามสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับจูเนียร์อะไรแต่งครับ สีสวยๆทั้งนั้นเลย อยากได้แบบไหนผ้าใบท้องช้างไม่ช้างเต็มผืนไม่เต็มผืนสั่งได้ครับ อันนี้ทำผ้าใบสวยครับทอยเสียก็ทำสวย โอเค สวยครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ